สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ihere-GTA นะครับ อยู่กับผมกันเนอร์หรือว่าแอดมินแล้วก็นามีโบสครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับนามีบอสครับ
อ่าวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการสร้างสนอ้าว
อีเวน <laughs>
เราจะมาสาธิตวิธีการสร้างสนามแข่งรถนะครับ ซึ่งเอ่อต้องเป็นอีกระบบหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยใช้กันอย่างค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยสามารถสร้างสนาม เพื่อให้ผู้เล่นอื่นๆเนี่ยเข้ามาเล่นสนามตัวเองได้ครับ เดี๋ยวโบ๊ทมา stay เลยมา เดี๋ยวพี่เอารถไป
ครับ
โอเค โบ๊ทขึ้นรถ คันนี้
<laughs> กดผิดครับ
สมมุติว่าผมจะสร้างสนามใช่ไหมครับ ผมต้องพิมพ์คำสั่งว่า ihr นะครับ หรือว่า ihr นะครับ แล้วเลือกไปอันที่สองครับ คำว่าสร้างสนามแข่งแล้วกดตกลงครับ โอเค มันจะขึ้นว่าขณะนี้ Gunner Hacker ได้เข้าสู่โหมดสร้างสนามแล้ว โอเคนะครับ คุณมีเวลา ห้า นาทีในการสร้างสนาม หากหมดเวลาคุณจะหลุดออกจากโหมดสร้างสนามทันที เห็นด้านล่างนี้ไหมครับ นี่คือเวลาในการ สร้างสนามนะครับ ผมมีเวลา ห้า นาทีนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาจุดนี้เป็นจุดเริ่มนะครับ ผมก็พิมพ์ ซี ซี พี หรือว่าถ้าเกิดไม่รู้คำสั่งก็พิมพ์ ihere help ก็ได้นะครับ ว่าจะขึ้นว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ ซี ซี พี คือสร้างจุด checkpoint ครับ นี่คือ อ่า จุด จุดแรกนะครับ คือเมื่อเรากดเข้าสนามมาเราจะมาอยู่ที่จุดนี้นะครับ ทีนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆฮะ เราอยากให้คนไปจุดไหนครับ ก็สร้าง checkpoint ไปเรื่อยๆครับ อ่า นี่จุดที่สองนะครับ มันก็จะขึ้นว่า checkpoint หนึ่งสร้างแล้วนะครับ อ่า ผมจะสร้างจุดที่ สร้าง สร้างจุดที่สามนะครับ จุดที่สี่นะครับ ให้มัน drift กันสักหน่อย drift drift สักหน่อย จุดที่ห้า อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันตีโค้งกลับมานี่ครับ แล้วก็ ขับมานี่ แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ สนุกไหมครับ นันมีโบ๊ทเวลาแข่งรถในเซิร์ฟเวอร์
สนุกครับแม่งโคตรเลย
ก็มีหลากหลายอารมณ์อะเนาะ
ตอนไม้ ใช่ ก็แล้วแต่รถอะรถเลือกมาไหนดีไม่ดี
อ่า แล้วก็วัดกันที่การออกตัวอีกว่าใครออกตัวดีออกตัวไม่ดีนะครับ
ใช่ แถม ihere เนี่ย H ไอ เอช อาร์ ฮะ มีเลือกได้รถ มอไซค์ได้หลายแบบครับ
ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งนี้ผู้เล่นสามารถสร้างสนามเอง แล้วก็ให้ผู้เล่นอื่นมาสร้างได้ด้วยนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องใช้แอดมินเลยฮะ แอดมินไม่มีค่าเลยครับ สำหรับระบบนี้
<laughs>
โอเค สมมุติว่าผมมา
สามารถกำหนดกำหนด
อืม
รางวัลได้ด้วยนะครับ ว่าเงินจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค สมมุติว่าผม อ่ะ จุดเนี้ยคือจุดสิ้นสุดละ เนี่ย ไฟ ไฟตรงเนี้ย ไฟแดงเนี้ย สิ้นสุดละ พอผมพอใจแล้วผมก็พิมพ์คำว่า slash scc นะครับ อ่า พอพิมพ์คำนี้ก็กด enter ครับ ปุ๊บ มันก็เขียนว่าคุณได้บันทึกสนามแล้ว กรุณาพิมพ์ ihr เพื่อยก เพื่อ เอ่อ เพื่อเปิดการแข่งนะครับ ผมก็พิมพ์ ihr อีกทีนึง แล้วผมเลือกเมนูที่สามครับ เปิดการแข่งขันครับ หรือว่าผมจะดูข้อมูลก่อนก็ได้ว่า เออ เนี่ย เราสร้างสนามไปเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับ เปิดการแข่งขันครับ ยินดีต้อนรับสู่โหมดจัดการการแข่งขัน กรุณาใส่เงินที่ต้องการวางเดิมพัน คือคนที่จะมาเล่นสนามเราเนี่ย ต้องจ่ายเงินคนละเท่าไหร่ถึงจะเข้ามาเล่นสนามได้ แล้วเงินนั้นอาจจะถูกรวมเป็นกองทุน สมมุติว่ามีจ่ายคนละพัน มีคนเล่นสิบคนก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น เมื่อคนที่ได้ที่หนึ่งก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น นั้นไปนะครับ ผมใส่สักพันเดียวก่อนแล้วกันนะฮะ กดตกลงครับ ทีนี้มีให้เลือกอนุญาตให้ใช้รถ เอ่อ ให้ใช้ยานพาหนะทุกชนิด อนุญาตให้ใช้เฉพาะรถยนต์ ไม่อนุญาตให้ใช้เลย อ่า สมมุติว่าคนที่ชอบเล่นแข่งดิฟ แข่งรถสี่ล้ออะไรเงี้ย ผมก็แนะนำให้ใช้เมนูที่สองนะครับ ก็คืออนุญาตให้ใช้เฉพาะรถยนต์นะครับ แล้วสำหรับคนที่แบบว่าชอบมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถอะไรแปลกๆนะครับ ก็ใช้อนุญาตให้ใช้ทุกชนิดนะครับ หรือว่าถ้าคนที่ชอบเล่นแบบ free running วิ่งแข่งว่ายน้ำอะไรเงี้ยครับ ก็เลือกเป็นแบบไม่อนุญาตให้ใช้เลยแล้วกัน อันนี้ผมชอบแข่งรถครับ เอ่อ ช่วงนี้ The Fast กำลังมาแรง ผมเลือกอันที่สองครับ แล้วกดตกลงครับ เห็นไหมฮะ ผมก็จะถูกย้ายมาที่จุดนี้ครับ เดี๋ยวผมก็รอคนที่เข้ามาเล่นนะฮะ เนี่ยฮะ คนก็จะเข้ามานะครับ ฮะ แล้วก็ประจำที่กันเลยครับ
รอสักครู่ครับ ขอหารถแป๊บ
เชิญเชิญ ก็อยู่ที่การออกตัวด้วยนะครับ ว่าใครออกดี ส่วนรถเนี่ย มันจะซ่อม มันจะซ่อมให้เองอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ารถจะพังนะฮะ ยกเว้นถ้าเกิดว่ารถแบบว่าสนาม สนามนี้เริ่มแข่งขันแล้ว ก็จะไม่ ไม่ซ่อมแล้วนะครับ ก็จะซ่อมเฉพาะตอนนี้นะครับ เอ๊ะ มันจะชนทำไมวะฮะ โอเค พร้อมยัง ผมจะถามคนพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
นะครับ พร้อมแล้วนะครับ โอเค ผมไปละ โอเคครับ ก็พิมพ์ว่า เอส อาร์ ครับ แล้วก็รอฮะ ไปแล้วฮะ ออกตัวก่อนแล้วครับ อือหือ เจ้าของสนามออกตัว โอ้ย อินเฟอร์นัส
ชนกันแหลกเลย
ดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี้ตามผมไม่ทันหรอก
<laughs> รถชนกันปลิวเลยครับ
อ่ะ นี่แซงอินเฟอร์นัสครับ
ระเบิดไปคันแล้วครับผม
ระเบิดไปคันแล้วล่ะ
คันที่สองไฟไหม้แล้วครับ
ว้าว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 อินเฟอร์นัสพยายามจะแซงผมนะครับ อินเฟอร์นัสพยายามจะแซงผมแต่ผมไม่ให้แซงหรอก <laughs> ว้าย อินเฟอร์นัสชนชนต้นไม้นะครับ ก็เราก็ต้องไปตามจุด checkpoint ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีบอกนะครับว่าเราไปถึงกี่จุดกี่จุดแล้วนะครับ ว้าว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 เลยเลย
เรียบร้อยครับผมตกหน้าผาแล้วครับ
โอ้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  โหยพลาด ไม่น่าพลาดเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ ที่หนึ่งเป็น Yesdo Steve Jobs นะครับ เขาก็ได้รางวัลไป หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งมีคนเข้าร่วมทั้งหมด สิบสี่ คนนะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างสนาม iHR ง่ายๆนะครับ ก็ยังอย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ที่ ihere-GTA แล้วพบกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็น วัน ไนน์ โฟร์ ดอท คอม ครับ คลิกเข้ามาเลยครับผม